เปิด เดี๋ยวแม่นุ่นเปิด แม่นุ่น
เดี๋ยวค่อยเปิดค่ะลูกไปดูนี่นะต้นคริสต์มาสดูดิมีต้นคริสต์มาสยังไปดูให้แม่นุ่นก่อนเร็ว จับลูก
แม่หนูเปิดแล้วดู หนูแม่ให้ช่วย หนูแม่ให้ช่วย
โอเคหนูมาถ่ายรูปกับคริสต์มาสก่อนเดี๋ยวแม่พาออกไปแม่ขอ3รูปนะ
ขอสามลูก
ขึ้นมา ถอดรองเท้าใส่รองเท้าให้ใหม่ก่อน ใส่รองเท้า
แป๊บหนึ่งลูก
คืออะไรอ่ะ
หนูอยากดู ABC
มันต้องไปดูบนรถไม่ดูบนนี้ ดูน้องเอ๋ยดิค่ะ
ดู ABC
อย่าลงมานะ
หนูอยากดู ABC
คืออะไร คืออะไร
หนูอยากดู ABC
นู่นถ่ายทานน้องเป็นอะไรอ่ะดูดิ
หนูอยากดู ABC
อย่าลงมานะ
หนูอยากดู ABC ABC
เอออ่ะแต่ละคน
ABC แม่หนูอยากดู ABC
มาแล้วโกมานี่เลย
เดี๋ยวมัน
ไหนกอดน้องยังคะกอดน้องก่อนค่ะ
อุ้ยแล้วจอดชิดน้องทำไมไปชิดน้อง น้องหนาว
หนาว
หนาวหนาวหนาวไหม ใส่ได้ไหม